ในปี สองพันสามสิบสาม ประเทศไทยได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการป้องกันประเทศเมื่อกองทัพอากาศไทยประกาศเปิดตัว ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง เครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ถูกขนานนามว่าเร็วที่สุดในเอเชีย นี่ไม่ใช่เพียงก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงศักยภาพของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารระดับแนวหน้าโดยเฉพาะในยุคที่ภูมิภาคเอเชียกำลังแข่งขันกันในด้านขีดความสามารถทางอากาศอย่างเข้มข้น แนวคิดการพัฒนาและความร่วมมือระหว่างชาติ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง เกิดจากโครงการพัฒนาระยะยาวของกรมวิทยาศาสตร์ทหารอากาศรวมกับ ดี ที สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และมหาวิทยาลัยวิศวชั้นนำในประเทศ โครงการนี้ยังมีความร่วมมือด้านเทคโนโลยีจากพันธมิตรต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้และยูเครน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านระบบขับเคลื่อนและเรดาร์ขั้นสูงจุดมุ่งหมายหลักของโครงการคือการสร้างเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในสภาพแวดล้อมอากาศธรรมดาและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ความเร็วและอัตราเร่งที่ทำลายทุกขีดจำกัด หัวใจของความเร็ว ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง คือระบบขับเคลื่อนแบบ Twin Scramjet Hybrid Engine ที่พัฒนาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วจากศูนย์ถึงมอค่าได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ วินาทีเทียบเท่าเครื่องบินรบระดับ ห้า ในตลาดโลกความสามารถนี้ทำให้ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง สามารถเข้าสกัดหรือหลบหลีกขีปนาวุธฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพและถือเป็นเครื่องบินที่มีอัตราเร่งสูงที่สุดในเอเชียนะ ปัจจุบัน ความสามารถในการล่องหนและหลบเลี่ยงเรดาร์ หนึ่งในเทคโนโลยีล้ำสมัยที่บรรจุไว้ใน ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง คือการเคลือบด้วยวัสดุ สกิน ซึ่งสามารถลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีระบบ อี ซี เอ็ม Electronic Counter Measures ที่สามารถแทรกแซงและเบี่ยงเบนระบบเรดาร์ของศัตรูได้แบบอัตโนมัติทำให้เครื่องบินสามารถบินเข้าโจมตีหรือลาดตระเวนโดยไม่ถูกตรวจจับได้ในระยะไกล ระบบอาวุธอัจฉริยะครบวงจร ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง ติดตั้งอาวุธสมรรถนะสูงหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น เอ เอ็น ที สามสิบสาม ที่สามารถยิงเป้าหมายได้จากระยะกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมระบบล็อกเป้าหมายด้วย เอ ไอ ที่แม่นยำระดับเซนติเมตร นอกจากนี้ยังมีจรวดอากาศสู่พื้น ปืนกลลำกล้องหมุนอัตโนมัติ และระบบควบคุมการยิงจากระยะไกลผ่านเครือข่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ ห้องนักบินและระบบปฏิบัติการ เอ ไอ ห้องนักบินของ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมจะแสดงผลแบบฮอลโลกราฟิก สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสามารถแสดงข้อมูลแบบเสมือนจริงในรูปแบบ สาม มิตินักบินสามารถสั่งการด้วยเสียงหรือแม้แต่ด้วยการเคลื่อนไหวของดวงตาผ่านระบบ Eye Tracking Command ที่พัฒนาขึ้นโดยทีมวิจัยไทยเองระบบปฏิบัติการของเครื่องบินยังใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลยุทธศาสตร์การบินทำให้ลดภาระนักบิน และเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจระหว่างปฏิบัติภารกิจ ศักยภาพด้านการรบและการป้องปราม ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อการสู้รบแบบตัวต่อตัวเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้งานในรูปแบบของเครื่องบินบัญชาการกลางทางอากาศ โดยสามารถควบคุมฝูงโดรน ยู เอ วี หรือแม้แต่ขีปนาวุธจากศูนย์บัญชาการกลางได้แบบไร้รอยต่อนี่คือยุทธวิธีสงครามรุ่นใหม่ที่ผสาน เอ ไอ ไซเบอร์และระบบไร้คนขับเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่ง ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง สามารถทำหน้าที่เป็นหัวใจของสงครามอากาศในอนาคต ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การเปิดตัว ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคหันมาให้ความสนใจต่อขีดความสามารถทางอากาศของไทยมากขึ้นทั้งในแง่ของเทคโนโลยีและความสามารถในการพึ่งพาตนเองประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารโดยไม่ต้องพึ่งการนำเข้าจากชาติมหาอำนาจอย่างในอดีตนี่คือการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงสะท้อนจากนานาชาติ แม้จะเป็นเพียงไม่กี่เดือนหลังการเปิดตัวแต่หลายประเทศเริ่มส่งทีมผู้แทนมาเจรจาความร่วมมือและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนและตะวันออกกลางหลายสำนักข่าวทหารในยุโรปได้จัดอันดับให้ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นเครื่องบินรบที่มีศักยภาพน่าจับตาที่สุดในเอเชียปี สองพันสามสิบสาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเครื่องบินรบของไทยมาก่อน บทสรุป ฝันที่กลายเป็นจริง ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ หนึ่ง ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นความคิดสร้างสรรค์และความสามารถของคนไทย เครื่องบินลำนี้สะท้อนถึงความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยสามารถยืนหยัดในเวทีโลกได้ด้วยเทคโนโลยีของตัวเอง เราไม่ได้แค่สร้างอาวุธที่เร็วที่สุดในเอเชีย แต่เรากำลังสร้างอนาคตของชาติด้วยมือของคนไทย